ก็ครบแล้วครับเจ็ดกิโล เห็นมีใครวิ่งสวนมาครับ เดี๋ยวนะ ในหมู่บ้าน อ๋อ กิโลละกุ้ง สามโล วันนี้ซ้อมกิโลเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม อ่าอ่า ขอสัมภาษณ์
สวัสดีครับ
วันนี้ซ้อมกี่กิโลครับคุณตา
วันนี้สี่กิโลพอครับ
สี่กิโลพอ
สี่กิโล
เหยาะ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 
ซ้อมไปเพื่องาน
บุรีรัมย์มาราธอนครับ
โอ้โหบุรีรัมย์มาราธอนเอ๊ะ
เป็นมาราธอนครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่เจ็ดครับ
ว่าจะไหวเหรอเนี่ย
ครั้งที่เจ็ดของบุรีรัมย์
ของบุรีรัมย์ด้วยนะครับไม่ใช่
เหรอ ของบุรีรัมย์เหรอ
ไม่ใช่โออ
เออห้าแล้วก็ ฮาฟสอง
อ๋อหมายความว่าวิ่งฮาฟสอง
สองฟูห้าคุณตาอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามจะไหวเหรอผมว่าวิ่งสิบสองโลมันจะไหวเหรอ
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อย
วิ่งไม่เร็วแต่วิ่งได้
สถิติ สถิติดีที่สุดของมาราธอนอยู่ที่กี่ชั่วโมงครับคุณตา
ๆเออ
สี่ชั่วโมงห้าสิบเจ็ด
สี่โมงห้าสิบเจ็ดโอ้โหเฮ้ย
สิบแปดนาที
สูสีกับเราอะสูสีกับเรา
เกือบทันผมผม ห่างผมสิบแปดนาที
เออ
สุดยอดมากครับคุณตา
ปีหนึ่งวิ่งกี่ full ครับ
ปีแล้วได้สี่ฟูครับ
ปีที่แล้วสี่ full ปีนี้ นี่ full แรกใช่ไหม
ครับ
full แรกโอเค
มกรา
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องใหม่อย่างเนด้วยนะครับเนเขาเขาเขาเพิ่งได้หนึ่ง full
ฟูที่สองครับสบายสบายอยู่แล้ว
เออสบายอยู่แล้วมี trick การวิ่งยังไง trick การวิ่ง
มีไม่มีอะไรครับไปเรื่อยๆวิ่ง
อ๋อ ตะคริววิธีป้องกันตะคริว
ตะคริวผมใส่เกลือ
ใส่เกลืออ๋อ
เกลือเกลือแกงใช่ไหมครับเกลือเกลือสินเทาใช่ไหม
เกลือสินเทาเออเป็นวิธีป้องกันตะคริวของของของคุณตานะครับเพราะแกเคยเป็นตะคริวใช่ไหมจากที่
ใส่เกลือแล้วมากิน เป็นบ่อยครับเมื่อก่อน
เป็นบ่อย ล่าสุดนี่คือไปเป็นที่บางแสนใช่ไหม
โอ้บางแสนครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับ
เออ
เดิน วิ่งไม่ได้
<laughs> วิ่งไม่ได้เลยแต่เจอแต่เจอพวกนักกายภาพดี
ตะคริวสองครั้ง
อืม
เจอกายภาพดี โปะน้ำแข็งทีเดียวหาย
อ๋อ
อืม
สเปรย์ก็สเปรย์ก็เย็นเนาะ
หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยเป็นตะคริวแล้ว
เขาเอาน้ำแข็ง
มีเกลือ น้ำแข็ง
เขาให้ผมนั่งแล้วก็ยืดขาเจ็บตรงนี้โอ้ยเขารู้เลย
น้ำแข็ง
อ๋อ
ก็ทำป๊อปเขาบอกวิ่งต่อได้แต่อย่า speed
อ๋อ
ก็เราวิ่งไปเรื่อยๆได้แต่อย่า speed ไปขึ้นเลย
ครับ
ถ้า speed ขึ้นเลยก็คือวิ่งไปช้าๆเรื่อยๆไม่
วิ่งไปวิ่งไปธรรมดาได้อย่าไปอย่าไปเร่ง
อืมธรรมดาได้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยเป็นตะคริวแล้วนะใช่ไหม
วิ่ง ครับ
มันมีเกลือ
แล้วแล้วได้อาวุธใหม่ด้วยเดี๋ยวดูอาวุธใหม่ นี่อาวุธใหม่ Peak
พีคพีค พีคตัวท็อป
สามจุดศูนย์
ลองดู
Elite วิ่งครั้งล่าสุดนี่คือ The Mall ใช่ไหม
โคราชมาราธอน
ครับเดอะมอล
The Mall ไม่เป็นตะคริวเลย สุดยอดน้องมาปะทะกับเนดูสิ อันนี้คือ
อันนี้ก็ไนกี้ตัวท็อปเหมือนกันครับ
ตัวท็อป
แต่คนคน ไม่ค่อยท็อปเท่าไหร่
Alpha Fly Next Percent สอง
แต่คนยังไม่ท็อป
โอ้เดี๋ยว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  โอเค ขอให้โชคดีนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูคอนเทนต์ใน YouTube ได้นะครับ